ค่ะถึงเรื่องที่พวกคุณอยากคุยแล้วแน่นอนเลยค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อยค่ะ
อัปเดตชีวิตหัวใจเลย
หัวใจกันหน่อย
หวานมากเลยที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าอัปเดตหัวใจใช่ไหมคะ
หัวใจค่ะ
รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจ
อ่า
ที่ได้เจอพี่ๆนักข่าวทุกคน
อ๋อ
อย่าโฟกัสสิพี่
อย่างก่อนอย่างแบบอย่างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเลยอ่ะก็จะเห็นเชียร์แบบพาแฟนออกรายการต่างๆบ้างเนี่ยมันเหมือนเปิดมากขึ้นเนาะ
ค่ะ อ๋อ ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่อาจจะเป็นพี่ๆน้องๆกันด้วย เป็นพี่วูดดี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีรายการอื่นๆนอกเหนือจากนั้นที่พาไปก็ต้องบอกว่าจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วก็คือไปขายของค่ะ <laughs> ไม่ก็ไปแบ่งปัน moment ดีๆ เพราะว่าแบบเหมือนบางทีมีอะไรที่แบบเราคิดว่าเป็น content ที่เหมาะแล้วไปเล่าได้อะไรแบบเนี้ยไปพูดถึงกันได้ก็จะเชิญชวนคุณธนพลเขาไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า คุณธนพลเขามีเขินไหมคะก่อนออก
อะไรนะคะ
เขามีเขินๆบ้างไหมคะ
ก็มีแต่ว่าก็จะมีเตรียมกันไว้ค่ะว่าอันไหนถ้ารู้สึกตอบหรือว่าไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สกิดขา
สะกิดขา
อ่า
ค่ะ
ช่วงนี้เขาเริ่มชินหรือยังคะ
เริ่มชินหรือยังก็จริงๆก็ไม่ชินหรอกค่ะแต่ว่าก็คือแบบเหมือนถ้าแบบเหมือนอย่างที่บอกแบบเราอาจจะไม่ได้แบบไป ทุกรายการไปบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเขาแบบ จะเขินๆด้วยแหละ ก็อาจจะแบบว่าอย่างกรณีพี่วูดดี้อย่างเงี้ยรู้จักกันทั้งคู่ก็ชวนเหมือนไปคุยพี่ๆน้องๆกันอย่างเงี้ยนะคะ
ปกติเขาพูดเก่งไหมอะคะ
อะไรนะคะ
เขาพูดเก่งไหมคะ
พูดเก่งไหม ก็ประมาณนึงประมาณนึงประมาณนึงค่ะ
อืม
แต่ดูหวานกันมากขึ้นเรื่อย
ไม่ได้เรียกว่ามากขึ้นสม่ำเสมอแล้วกันค่ะ
อ๋อแสดงหวานอยู่แล้ว
สม่ำเสมอ
อ่า
ใช่ใช่เน้นสม่ำเสมอ
หลายคนจะนึก moment เชียร์หวานไม่ค่อยออก เวลาคุยกันเป็นเสียงสองเสียงสาม
ค่ะ moment พิเศษเราก็ต้องเก็บไว้ให้คนพิเศษค่ะ
เวลาคุยคุยยังไงอะคะ
<laughs> โทษนะคะดิฉันต้องคุยกับคุณเหรอคะเนี่ย
เก็บเสียงนี้ไว้คุยคนเดียวเหรอคะ
เขาต้องคบเป็นคุณธนพลเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่โมก็ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคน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 คนนี้คนนี้คนนี้
เปลี่ยน คน
ใจเต้นละคนนี้ก็ไม่ได้ ก็จะมีความน่ารักแหละมีความน่ารักแล้วคือเขาลุกขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาจะมีความขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนบางทีแบบ ชอบเปลี่ยนแบบว่าตัวลอลิงอะไรเงี้ยเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยฮัลโหลบางทีเขาก็จะไฮโย
ไอ้โหยเงี้ยเหรอ
มีลูกเล่น
ไฮโย
สายแบลไปสายแบลใช่ไหม
แบลกรุบแบลกรุบ
ไม่ใช่ดิฉันนะคะเขานะคะ แบบไฮโย แบบขำๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาเสียงสองเสียงสามมากกว่าเรา
หลังๆเริ่มจะมากกว่าแล้วนะคะใช่ค่ะ
แล้วชอบไหมคะ
อ๋อชอบค่ะ
ชอบเสียงเขา
ชอบเขา
อ่ะหลายคนก็ลุ้น
โทษนะคุณปูมาขนาดนี้คุณจะให้ดิฉันตอบว่าอะไร
อ่ะหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีวี่แวววิว เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบอยากเห็นแบบว่าลงเอยหรือแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคู่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อ่ะ ให้เวลาเป็นตัวที่ช่วยกำหนดกันไปละกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคือว่าทั้งเชียร์ด้วยแล้วก็ทั้งเขาด้วยคือมันก็คนสองคนเนาะคือศึกษากันแบบดูแลกันแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อมันก็ต้องใช้เวลาเป็นช่วยเครื่องช่วยด้วยอะค่ะ
จริงๆเริ่มมีพูดคุยกันบ้างไหมคะ
คือถ้าด้วยตามวัยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีพูดกันแหละว่าแผนอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าคือแบบถึงขนาดว่าโอ๊ยจะ ตอบชัดเจนว่าจะเป็นตอนนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังค่ะยัง
จริงๆ sense ผู้หญิงมันเริ่มมีว่าเขาจะขอฉันหรือยังเขาจะขอฉันไหมหรือแบบมี moment แบบนั้น
ตอนนี้ดิฉันถ้าเซนส์ดิฉันเนี่ยสงสัยดิฉันจะหรือดิฉันต้องขอเขา <laughs> หยอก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 ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือจริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเป้าหมายตอนนี้คือมันทั้งคู่เนี่ยมันเรื่องงานที่ชัดเจนมากๆทั้งคู่เลยอะค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นก็เดี๋ยวอาจจะให้เวลาไปอีกสักพักนึงอะไรแบบเนี้ย
เหรอ เขาดูนิ่งไปเนาะ
กี่ปีดีคะเดือนสองเดือน
อะไรนะคะ สักพักนึงก็คืออาทิตย์หน้า
อ๋อตีหน้า
นะคะ
เชียร์เชียร์จริงๆ
เร็ว เร็ว
ไม่
ส่วนตัวเราพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมที่จะมีครอบครัวยัง
เนี่ย <laughs> เนี่ยถามแบบนี้ตอบไม่ถูกเหมือนกันเลย คือแบบถ้าถามว่าแบบส่วนตัวพร้อมจะมีครอบครัวเราก็ตอบยากตื่นเต้นเหมือนกันนะคือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเหมือนเรามีชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับการเป็นตัวเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งอาจจะต้องมีครอบครัวขึ้นมาเป็นของตัวเองอย่างนั้นนะคะมันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะพูดกันตามตรงค่ะมันก็เลยแบบอ่ะ ทำงานทำงานไปก่อนละกันอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันอยู่อะค่ะ
ถามใหม่อยากแต่งงานไหม
เอาแล้ว
ตอนนี้อยากแต่งงานไหม
โอ้
เออช่วงนี้เขาแต่งกันเยอะเขาขอกันเยอะ
เออเขาแต่งกัน
เขาก็มีขอมีแต่งมี
เขาขอกันเยอะ
ถ้าเราไม่นึกถึงปัจจัยอื่นๆนะ
อะไรนะเชียร์
เออ
เราอยากไหม
ตัวเราเอาตัวเราอะอายุอานามก็เออ
วางเรื่องงานไว้ก่อน
เดี๋ยวนะอันเนี้ยเหมือนไม่ได้คุยเป็นเอาข่าวแล้วนะอยากรู้เรื่องส่วนตัวแล้วนะ ว่ามันเห็นน้องเห็นนุ่งกันมาแต่เด็กอะแบบ
ใช่ก็เห็นมาแต่อ้อนแต่ออดไง
เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออกใส่ชุดม.ปลายอย่างเงี้ย
ผมบ๊อบนิด
จนปูนนี้แล้ว
อันเนี้ย
อยากไหมอยากไหมเออตอนนี้อยากไหม
คนนี้เขาบอกถ้าเชียร์ไม่แต่งไม่ออกจากวงการเนี่ย
<laughs> อยากแต่งไหมเหรอคะ ก็ใช้คำว่าจริงๆก็อยากมีการลงเอยกับการมีชีวิตคู่ที่ดีอะแหละ แต่ถามว่าตอนนี้อยากแต่งเลยไหมก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ พูดจริงๆเพราะว่าดิฉันแบบว่าซีเรียสกับงานมากจริงๆในช่วงนี้ค่ะ
มาเร่งไหมคะ
ไม่มีใครเร่งเลยถ้าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวเราคือครอบครัวเขาก็ให้เราตัดสินใจเองอยู่แล้วค่ะ
เพื่อนๆมีเชียร์มีหนุนมีอะไรอย่างงี้มาแบบเออ
มีเชียร์มีหนุน
นี่เอาจริงๆจะเชียร์ให้แบบมีแฟนยังยากเลยเชียร์ <laughs> คือแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบแต่งหรือว่าอยากที่จะแบบคบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบตัดสินเองตัดสินใจเองอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยตายแล้วเชียร์ไม่ขึ้นหงอยเลยอ่ะ
หน่อยคิดไม่ออก
หงอยเลยอ่ะ
คิดไม่ออก
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่อยากพูดอะไรพูดไม่ถามไม่ถาม
นี่
เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นอย่าถามเลย
รู้เลยว่าอยากจะถามว่าธีมอะไรคิดว่ายังไงอะไรเงี้ย
คิดไว้ในหัวไหมว่ามีธีม
อุ้ยหงอยเลยจบเลย
จะใส่กี่ชุดอะไรเงี้ย
แต่
เออ
สำหรับเราเราคิดไหมว่าเขาจะมี
ตัดจบ
moment ที่แบบมากล้าคุกขอเอ้ยคุกเข่า
เออเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ขอเราแต่งงานอะไรเงี้ยเขาจะมี
ขอ
moment นั้นไหม
โอ้เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงๆ
มี ถ้าเขามีเสียงสองเสียงสามเราก็น่าจะมีแหละ
<laughs> ไม่รู้ต้องไปถามเขาอันนั้นต้องไปถามเขาค่ะต้องไปถามเขา
แล้วอย่างนี้เราต้องแต่งตัว standby ตลอดไหมคะ
สวยตลอด
เวลาเจอแบบ
ให้พร้อมอะไรพร้อม
เออ
เวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้าพร้อมตลอดไหม หน้าชุดอะไรต้องพร้อมตลอดไหมเชียร์
หน้า หน้าพร้อมผมพร้อมเหรอ
เออ
เออทุกวันนี้ยังยืมเสื้อบอลใส่กันอยู่เลยอ่ะ เออนึกสภาพหน้าพร้อมผมพร้อมแบบไม่ออกเหมือนกันนะ
ต้องเตรียมแสกไว้ในรถอะไรอย่างงี้ไหมเผื่อ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ โอ้ตายแล้วดิฉันชอบสายตาพวกคุณตอนนี้จังเลย <laughs> เออค่ะ
อ่ะคราวนี้ขอถามนิดนึงค่ะล่าสุดเนาะมีการ
ค่ะ
birthday พี่แอนซีเรียมไปด้วยเป็นยังไงคะสำหรับคู่จิ้นของเราด้วยตรงนี้
ค่ะ อ๋อก็อันนี้ก็คือแบบว่าแฟนๆเขาก็จะคิดถึง moment แบบเชียร์กับพี่แอนอะไรแบบนี้แล้วแบบพอดีเพิ่งล่าสุดจะเป็นแบบวันเกิดพี่แอนเขาด้วยอะค่ะแล้วก็แบบเราไม่ได้มีโอกาสได้ happy birthday ตรงๆเลยแบบนี้ก็เลยแบบว่าชวนพี่แอนมาทำอะไรหน่อยแล้วก็แบบว่าเป็น moment พิเศษเซอร์ไพรส์ให้หน่อยอะไรแบบนี้ย้อนหลังให้พี่แอนค่ะ
เห็นติดทวิตเตอร์ติดเทรนด์
โอ้ใช่เราก็ตกใจมันเลยว่าแบบโอ้เชื่อว่าแฟนๆคงคิดถึงจริงๆอะค่ะเพราะว่าเหมือนจริงๆจากตอนซีรีส์จบไปตอนนั้นจนตอนนี้คือแบบเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอพี่แอนบ่อยอย่างเงี้ยพอแบบมี moment อะไรหน่อยก็เหมือนแฟนๆเขาก็แบบดีใจแหละดีใจแหละได้แบบไปกินข้าวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่แบบเขารู้สึกแบบอยากเห็นนะกินข้าวด้วยกันแบบหรือแบบ birthday กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะยัง support กันอยู่เลย
มีให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ของขวัญนะคะ เป็นความรักที่มีต่อพี่แอนตลอดไปค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ